มีแค่ 4 ชาติยังไม่ชนะใครในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL 2025 มีแค่ 4 ชาติยังไม่ชนะใครในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 หลังผ่าน 3 นัด ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 ผ่านการแข่งขันมาแล้ว 3 นัด โดยตอนนี้มีแค่ 4 ชาติที่ยังไม่ชนะใครดังนี้ 1. เซอร์เบีย 2. สหรัฐอเมริกา 3. เกาหลีใต้ 4. ไทย ส่วนทีมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงชนะ 3 นัด รวดมี 4 ทีมประกอบด้วย 1. ญี่ปุ่น 2. บราซิล 3. อิตาลี 4. ตุรกี ร่วมส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะนัดแรก โดยมีโปรแกรมลงสนามพบกับทีมชาติฝรั่งเศสในวันนี้ 8 มิถุนายน 68 เวลา 14 นาฬิกา